คลิปวิดีโอนี้นะครับโหน่าจะนานมากแล้วนะ ผมได้ไปโซโล่กีตาร์โชว์ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ เป็นงานกีตาร์งานหนึ่งนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นครับ สายสะพายหลุดครับ แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่างานนี้ผมไม่ได้เตรียมตัวอะไรไปเลยนะครับ ผมกะไปร่วมงานเฉยๆนะครับ ผมก็ไปตัวเปล่าเลยครับ แต่ทีนี้ทางงานก็บอกว่าให้ผมขึ้นโชว์หน่อยสักเพลงหนึ่งนะครับ ผมก็เอากีตาร์ชาร์กนะครับจากบูธพี่ตุ๋ยที่เปิดบูธอยู่นะครับ ขึ้นเล่นสดๆเดี๋ยวนั้นเลยครับ แล้วก็เพลงเนี่ยก็ใช้ backing track เดี๋ยวนั้นเลยนะครับ ผลปรากฏว่าสายสะพายครับมันไม่นิ่งครับผม สายสะพายมันมีการโยกเยกไปมานะครับ แล้วมันมีช็อตที่สายสะพายหลุดนะครับ แล้วกำลังโซโล่อยู่อ่ะ ผมก็เลยจะต้องแบบโซโล่ต่อให้มันเสร็จนะผมก็เลยนั่งโซโล่ในสภาพนั้นแวบหนึ่งนะครับ เสร็จปุ๊บก็จะมีทีมงานมาช่วยใส่สายสะพายให้เหมือนเดิมครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วก็ประสบการณ์จริงนะครับ เป็นสิ่งเรียนรู้ที่จะสอนเตือนเรานะครับ เวลาที่เราจะขึ้นเล่นกีตาร์โชว์แบบเราไม่ได้เตรียมพร้อมอ่ะ เราอาจจะต้องยืมกีตาร์ยืมสายสะพายยืมเอฟเฟกต์คนอื่นนะครับ เราจะต้องตรวจสอบอุปกรณ์ให้ดีนะครับ สายแจ็คเสียบแน่นไหมสายสะพายล็อกแน่นไหมอะไรประมาณนี้นะครับ จะได้ไม่เกิดข้อผิดพลาดแบบนี้นะครับ บ๊ายบายครับ